แม่พญาพ่อพญาล่ำไปเลี้ยงไปเล่าผู้ได้พอ
โอ้ยมาบอกไปใจจากเบิ่งแต่ว่า
ว้ายหอดมองไห้นี่ผู้ฟังไห้น้ำ
โอ้ยขมาละมาข่อยต้องให้น้ำแน่นอนเลยข่อยคนขี้ย่อยแต่เก่านะ
หอดมองหัวผู้ฟังหัวน้ำ
<laughs> ข่อยได้ย่านหัวน้ำอยู่กันมาลำงานข่อยเด้อข่อยมันคนเส้นตื่นนะ
อันนั้นมันหมอลำเลียงต่อก่อน
ลำเลียงต่อก่อน
ครับ
เป็นหยังบ่ลำเลียงต่อก่อนไม่ข่อยจะตอนแรก
เจ้าคือบ่บอกที่แรก
โอ้ยเขามาปานในงานข่อยแล้ว เอาสิปานนี่
นะ
เอาลำเลียงต่อก่อนเลย
นี่ เอาละละมาเอาให้มันถือใจเพิ่นเด้อบาทดิเด้อ ลำเลียงต่อก่อน
หามา โอ้ยเจ้าวันนี้ไม่ใช่ด้วยหมอนี่เว้ย
ย่าน
ไม่ย่านยังคงอยู่ทั้งคนอยู่นี่จำซื้อไว้ที่นี่แนบแนบ เจ้าพาด
เอาไหนพอป่ะเนี่ย
ลำเรือตะก่อน
ลำเลืองต่อก่อน เอาแบบวรรณคดีโบราณอีสาน
ดีมากดีมากเลย
ที่มีคติเตือนใจ
ดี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 
มีทั้งบทรัก บทโศกบทบู
เฮ้ย มีฟันดาบเลย
มีครับ
เอาฟันดาบเลยโอ้มาขนาดนี้ฟันดาบเนี่ยแม่มันปิ้งปังปิ้งปังถีบอกแท่งจวดโอ้โหดีเจ๋วเจ๋ว
เอาเลือดออกน้ำบ่
เลือดไผ่ป่ะ
เลือดในการแสดงนี่ละ
เลือดได้แต่ว่าใหญ่มันสิเปื่อนเวที
ในท้องเรื่องกองเขาน้อยขาแม่
นี่กองเขาน้อยขาแม่เจ๋วดีมากดีมากดีมาก
เอาแบบนี้ฟ้าบ่
ฟ้าแบบไหน
อ้าวแบบทำนองอุบลนะ
โอ้ พอฉลาดส่งเสริม
แม่ละ เหลือบัดนี้
นี่ละดีดี
แม่ผมเอ้ย นี่แล้ว
ดีดี
ฟังไหนเลยนะพัด
ดีดี
ล่ำเลยเนี่ยเนาะ
โอ้ยหาขวบปวดเลย ถามตายหมดกระดอกกระเดือดนี่
โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ อย่าลืมความไอ้ป่อสวดลวดสั่งเนื้อละนังเนื้อละแฟนเนื้อละมี
โอ้เสียงดีใส่
เหลือบัดนี้บัดเทือฟ้าห้องสงเสียงติ่งคุณติ่งพี่พี่หมอลำคิดหอดน้องอังอะ อังอะ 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 อยากเห็นหน้า เพียจึงมาเดือรับกัน โอ้โอ้ เหลือบัดนี้แม่ผมเอ๋ยย่ำเมื่อเดือนหกขึ้นฝนละท้าฟ้าผมเลงน้อพี่น้อง ฟ้ามันห้องเป่งเป่งฝนพวมเอื้อนฟังอุบล
มีอุบลพร้อม
ละทั้งเมืองพลฝนพวมย่อยลิ้นเป็นปล่อยกำบ้านไผ่ผู้นาใหญ่พวมได้กาผู้นาน้อยเพิ่นกะพอ ละผู้มีปอเพิ่นกระบิดขาไว้เครือบักอย่างฟันข้าวก้อนขี้ไทยเขาขาวหน้าเพื่อไทยหุดเวพวงวันกาสีแก่ดำหันมาทั้งฝ่ายกำท้องกับแม่สองคนเลยพี่น้องท้องมาแสนเหลือตดซื้อกระเดาดอกนุ่นบานท้องว่าเป็นคนคาน โอ้ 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 โอ้ย
โอ้ยหาขวหัวมึงเลย
ใจเยียบขาด
ลำค่อยๆที่ลำแห้งตายมึงที่หรอ โอ้ย กูหลกขนหัวลูกหมดเว้ย
ป่านเจ้าของมีขนหัว เหลือบัดนี้แม่ผมเอ๋ยท้องว่าเป็นคนขานก็ทำนาอยู่น้ำหมูมีกุดโตไก่ผู้สีเที่ยวอุ้มอยู่บ่อเศร้า มือได้เตือนแต่เศร้าสิแบกไทยออกไปทองหาดสะดงลงคำคอยแม่ท้องน้อย ไป ส่งเสียงเดือยาง ไอ้ฮอ ฮอ ฮอ ละนาม กราบเรียนมิติแกนแฟนที่รักที่เคารพทราบ ในนามของเขาเองมีสื่ออยู่แล้วว่าบักทอง แม่เขาเองสื่อว่าทองมา อยู่บ้านตาดทอง ตำบลทองตาด อำเภอตาดทอง จังหวัดยะโสทอง
โอ้มันก็สิหลายท้องเลย
หาทอง
โอ้
อาชีพของเขาในตะกี้ก็คือขายของหวาน ของหวานของเขาเนี่ยมีปลาแดกบองตำบักฮุงสมปลาหน่อย
ของหวานก็เป็นแนวนั้น
ของหวานผู้เฒ่า
โอ้
ขาดทุนไม่ไงเอ้ยมาเปลี่ยนอาชีพใหม่บัดมาขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวว่าได้เศร้าตีนเศร้ามือจ้า เชื่อกันยังวะ
เป็นธรรมดาแล้วเห็ดแสบพอได้กระจักมากินจากมาอุดหนุนตัวเนาะ
มุ้ยผู้มาซื้อดอกไรแมงวันซื่อ
โอ้ย
พอเขาในก็ตายแล้วล่ะเขาในอยู่กับแม่สองคน ก่อนแล้วที่ตายแล้วก็ฝากมูลมรดกไว้ให้อยู่มีโรงสีอยู่3 คันรถยนต์อยู่3 โล
ผิด
เอางั้น
บอกลักษณะนามของสิ่งของต้องให้ถูกต้อง รถยนต์เนี่ยต้องใส่คำว่าคันโล่งสีก็ใส่คำว่าโล่ง
มือหนึ่งเขาหน่อยสีเข่าไว้บ้านพอสีเข่าปั๊บฝนตกลงมาทันทีเลยพี่น้องเอ้ยยานบ่ท่านฟ้าท่านฝนพี่น้องเอ้ยแลนออกไปดำหน้าทง
โอ้ยลูกชายเดียวทำงานตกเป็นเกลียวเลย
ดำหน้าเพื่อนไปเพื่อนไปลืมคือเห็นลงสีเจ้าของว่าเจ้าของสีเขาไว้บ้านกันยังวะกันยังวะ กลับมาบ้านมาเบิ่งลงสี ขาดสิถูกบ่อนนี้ ลงสีของเขาหน่อย แค่น้ำตายปอก้นกูจูดอยู่กันยังวะ
โอ้ย เขาบอกฝากให้คนข้างๆบ้านเขาเบิ่งไว้ให้ไว้
ย่านเขาหลัก
ให้สลักไว้ปานนั้นเอาไว้
ว่าเสือใจทางบ่ว่างใจคนนี่
บ่มีดอก
ตั้งแต่งั้นนี่ดีแท้ๆมันยังลักเกิดพระเนาะ
โอ้ยอาจจะใส่ผิดไปก็ได้
มันเอาถุงปุ๋ยมายัดเอาบนนี้พอเดินเนี่ย
ขนไปหมดเลย
กูไหนใส่ได้มันก็ใส่กูไหนใส่ไม่ได้มันก็ซอยเป็นตอนเป็นตอนอ้อยไฟเถอะนะพอ
บ้าโธ่ โอ้เฮ็ดประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่ง
สมือคือวันเคยขึ้นไปหาแม่อยู่บ่ได้ขาดมื้อนี้ต้องขึ้นไปหาแม่ก่อนสิแม่มาหาข้าน้อย ซอยอุ้มชูซอยอุ้มชูเด้อแฟนหมอลำซอยอุ้มชูเด้อแฟนหมอลำเด้อจำเอาไว้พี่ปอเป็นดอกไม้เพชรพี่ทองเปิดวันดังไหลโลกดังเตะต่อตังอยากให้เด่นเป็นดาวอุตสาอุนังเอ้ยซอยเยี่ยมบางอย่าได้จืดจางอย่าได้ห่างล้างลาฝากเสียงลมลอยมาให้แฟนไม่ตาพี่ปอคนเก่า เป็นลูกเป็นหลานอีสานบ้านเฮา น้อยหน้ามนต์คนเก่ามาช่วยแกเหงาวอนเจ้าช่วยที โอ้ยแม่นนอนางโอ้ยมานอนางแนวว่าผากผู้เตี้ยอย่าเป่าเบื่อรถหมากยาได้จางแต่คอยซอยเตี้ยเอาไว้ ถูกใจจะไม่ละทองถูกใจละจะไม่ละทองเชิญจับจงจองไม่มองหมดดีพี่ปอนั้นถึงไม่ดีพี่ปอนั้นถึงไม่ดีช่วยโปรดปนี้อย่าให้พี่ช้ำเตลอ ผมมีแต่มันจะสู้ฝ่าฟันต่อไปพ่อนพดลน่าหนุนใจให้เวลาทุ่มเทเต็มที่ ขอขอบพระคุณที่ท่านกรุณด้วยความหวังดีน้อยหน้ามนต์คนนี้ซึ้งในฤดีไม่ลืมพระคุณ แฟนบุญช่วยส่งให้ผมโด่งดังไกลฝากเสียงลอยลมไปสู่อ้อมใจมิตรเพลงสงคราม โปรดอย่าลืมผมช่วยผมชั่วกาลนานเสียงร้อนก็มาบานนี่แหละลูกหลานอีสานบ้านเรา เจอยามแฟนก็ขอเสียงลำเป็นหมู่ละคอเป็นกระโศกกระบนอยู่เนี่ยให้ลูกยังให้กระต้อยตำคือกาเป็ดพี่สองนำมาจังก็มีวันนี้จังว่าดีเอาหายดาวเสือมีร้ายบ่ยอมไม่เอาผลงานฝากแฟนๆหมู่เจ้า หมู่เจ้าไอ้หมู่เจ้าหมู่เจ้าเอาเสียงบ่แม่นเข้าใจฝากไว้ในจับแผลใจปี ทุกวันทุกคืนคิดถึง ดู
ขอโทษ นึกว่ามันอีหาเก่า
มันเป็นอย่างนี้หาเก่าน่ะ
โอ้ยมีเรื่องกัน
ว้า หุยมาสั่งไม่เรื่องกันเถอะ
โอ้ยบ่เคยตีผู้หญิงจักเถื่อกันยังวะ บ่ได้ตีก็จำเป็นต้องตี ปากว่าแม่นตะไคโอ้ยสัตว์พวกเขาขึ้นศอกลงผู้พระผู้พระเปิดอลาด <laughs> หมอลำคือกันนี่แหละ
พี่ มันว่าว่าอย่างเจ้าหรอพ่อไง
โอ้ยตอนแรกมันเถียงทีล่ะ สร้างหัวถอนพาไปแล้ว
บ่ โอ้ยบ่หนามีเลี้ยงไม่เล่ากันเลยเนาะ
บ่อยากมีแต่ว่ามันหักมี
ลางคนเจ้าภาพก็นิสัยบ่ดีก็มีนี่
บ่มี คันพูดจังซี่ล่ะรับรองได้
พูดถึงว่าหว่า
พูดถึงว่าแมนอยู่
หมอลำก็คนมาหอดเฮียนบ่เลี้ยงเขาเลี้ยงปลาเขาสิเขาก็ด่าพวก
เลี้ยงอยู่ได้เลี้ยง
ที่
ง่วยเลี้ยงโต๊ะจีนพุ่น แต่ว่าโต๊ะเดียว
โอ้
<laughs> ให้กินข้าวกินน้ำทุกสิ่งทุกอย่าง ดีนะมัด
โอ้ยจะไม่สิได้บุญเนาะ
ห่วย ทำบุญประจำตัว แต่อีนั่นมันคนนิสัยบ่ดีซินี่
ที่แต่ว่าเห็นขี่มอไซค์รับจ้างไปอยู่นี่ล่ะ
เป็นลักษณะอะไร
ผมยาวๆ
นั่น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 
คือฝรั่งนั่น
โอ้ย
มันว่ามันเห็นคนหัวล้านบ่ได้มันสินำให้ตายเลย
มันมาบ่
มันว่าฝากไว้ก่อนไอ้หัวล้านภาษาว่า มอเตอร์ไซค์บายบายไป
เป็นห่วงอยู่เท่านั้นเด้อมันนี่
ไอ้
เท่า นพดลนั่นนะ
เป็นหยัง
อย่ามันจำผิดทีล่ะ
โอ้ยนอไปฝากไปบอกเล่าในเรื่องกับคนคือกันนะ เดี๋ยวรับนอนนี่ตัว
ลำ ลำเรือต่อก่อนเด้อ
ค่ะ สบายดีทั่วหน้ามวนมีเจ้าอีสานผู้ต้องการฟังเสียงเราเลี้ยงเล่าคืนนี้
มันต้องจังสี่หมอลำ
หมอลำดีมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในมันไปวาง มาเอาแนวขี้คานไปไว้แต่ตื่นสวย
ใช่ใช่
เมื่อจะหนึ่งเลี้ยวขึ้นไปถึงฟ้าบ่มีหมอกเมฆเมฆเนาะพี่เนาะ
เมฆก้อนขี้ฟ้าบ้านเขาเอิ้นก้อนขี้ฟ้า
เมื่อจะหนึ่งเลี้ยวขึ้นไปถึงฟ้าบ่มีเมฆมาบัง เลี้ยวขึ้นมาทางหลังปัดเป็นเวทีสูง ผู้ฟังเอ้ยเลี้ยวขึ้นไปถึงฟ้าเห็นตะกุดอุจจาระฟ้าไหลห้มกันอยู่เลียนเลียน
ก้อนขี้ฟ้าต้องเอิ้นก้อนขี้ฟ้า
มันสกปรก เลียนเอ้ยมันบ่เลียนตั้งแต่อุจจาระไทย ไหลเอ้ยมันบ่ไหลตั้งแต่ก่อนอุจจาระฟ้าอุจจาระตาน้องเป็นก้อนทอแม่มือ
อุจจาระตา
โจกเกกน้ำล้นตอนซิวกุ้งขึ้นใสใส ปลาดุกขึ้นทั้งผู้ไหลกระต่ายกระต่ายให้ลงน้ำไหล ลอย มือจะหนึ่งนั่งในจิตค่อยๆพออยากอ่านหนังสือพรรณนาความหลังนอกเรื่องเล่าแต่ข้าวนี้ โอ้ยไอเสียงดีเพิ่นหนีแล้วไอเสียงแก้วบันเอิญสั่งขึ้นไปโคกป่าหังลงไปโคกค่อยๆคิดถึงเขาตั้งแต่ยังหนุ่มน้อยมาคือแหนมแจมสกัน เหลียวเบังสันป่าข้าวตัวห้าวสองล้อนเห็ดทรงโยงบัดพระแจชลาลงแท่งปันไหนกับบ่อแน่น อยากเอาแป้นมาหยัดแซม
เอ๊ะสังวาสนี่แม่นสังวาสปฐมบันเทิงศิลป์หน่อยเนาะ
มาล่ำพันแกนค่ะ
หมอลำขอนแก่นเนาะขอนแก่น
เรียน
ยังเดียน
ดิฉัน
ดิฉันคือว่าดิฉัน
หมอลำบ้านนอกต้องหมอลำดิฉันนั่นนะ
เอ้า
หมอลำหมูข่อยมันผ่านสวนจตุจักรมาทุกปีนะคะ
โอ้ยบ้านนอกบ้านในเขาก็ดิฉันกันทั้งนั้นละ เดี๋ยวก็ต้องไปเดียนเดือนโอ้ยค่อยขี้เดียดว่ะ ดิฉันเนี่ยมันชัดมันเจนไปหมด
ดิฉัน สมมุติน้ำตามท้องเรื่อง น้ำของดิฉัน มันล่ำเลียงไหนนอกบ้านเนี่ย
เราว่ากันไว้ว่าจะไหนนี่
ไม่ได้ว่ากับผู้ใดไหม
เอ้าพูดแสดงน้ำกันนี่
มาหูกันเลย
บูกันจะมาล่ำจะได้เนี่ย
หมอลำคนละคณะไหมเนาะ เพิ่นถอดมาได้ตะท่าแป้งกันอยู่คนละแจขึ้นหนักมวยเนี่ย
เป็นยังไปอยู่คนละแจนั่น
อุ้ยย่านเขาใส่
อู้ มันจะล่ำให้กูจังนะจะโอ้ยหาขวมไง พ่อกันไอ้ปอบเนี่ยนะเนี่ยอะไร กลัวแล้วสำเนียงล่ำมันก็ขายมันสงสัยเป็นพี่น้องกันเด้อซุมนี่
อันเพิ่นล่ำเลียงไหนก็พี่แนบ
คือจังสี่นอ ล่ำนี่เอาวรรณคดีโบราณอีสานมาล่ำเรื่องที่มีคติเตือนใจ
โอ้ล่ำเลียงกระติบ
บ่แม่นกระติบ ล่ำเรื่องกองขน้อยขาแม่
โอ้ดิฉันเองไอ้น้ำระบาดกองขน่อยขาม
มันบ่แม่นกองขน้อยขาแม่ซื้อเจ้าเลย
เนี่ย
เรื่องแสดงในเรื่องกองขน้อยขาแม่
ซะบ่
ซื้อเจ้าเลยซื้อตั้งหาก